ถ้าคุณเป็น Gen Z วัยทำงาน คุณไม่ได้อยากแค่มีเงิน คุณอยากมีชีวิต อยากมีประสบการณ์ อยากเที่ยว อยากไปคอนเสิร์ต อยากลาออกได้ถ้างานมันทำร้ายสุขภาพจิตเกินไป และคำถามคือ เราจะ balance ยังไง ระหว่างใช้ชีวิตกับสร้างความมั่นคง วันนี้ผมจะพาไปดู สี่ เรื่องสำคัญ ที่ถ้าคุณเข้าใจตั้งแต่วันนี้ ชีวิตการเงินคุณจะต่างจากคนส่วนใหญ่ทันที หนึ่ง. การบริหารเงินฉบับ Work Life Balance Gen Z ไม่ได้อยากเก็บเงินแบบอดทนรอเกษียณอย่างเดียว คุณอยากมีชีวิตระหว่างทางด้วย ซึ่งมันไม่ผิด ปัญหาคือหลายคนสุดโต่งไปข้างใดข้างหนึ่ง บางคนเก็บหมดไม่ใช้ชีวิต บางคนใช้หมดไม่เหลืออนาคต วิธีที่ผมอยากเสนอคือ หกสิบ สามสิบ สิบ rule หกสิบเปอร์เซ็นต์รายจ่ายจำเป็น เช่น ค่าเช่า ค่าเดินทาง ค่าอาหาร ค่าโทรศัพท์ สามสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อความสุข เที่ยว งานอดิเรก คอนเสิร์ต คาเฟ่ อุปกรณ์เสริมความสุข สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับออมและลงทุน ฟังดูเหมือนออมแค่น้อยๆ ใช่ไหม แต่จำไว้อย่างหนึ่ง วินัยสำคัญกว่าสัดส่วน ถ้าคุณทำ สิบเปอร์เซ็นต์ได้สม่ำเสมอ รายได้เพิ่มเมื่อไหร่ ค่อยเพิ่มเปอร์เซ็นต์ทีหลัง อย่าพยายามเป็นนักบุญการเงิน จนสุดท้ายเลิกทำกลางทาง อีกเรื่องที่สำคัญมากคือ emergency fund โลกยุคนี้ งานไม่ได้มั่นคงเหมือนรุ่นพ่อแม่ Lay off เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ คุณควรมีเงินสำรองอย่างน้อย สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่ายรายเดือน ถ้าค่าใช้จ่ายคุณเดือนละ สองหมื่น เป้าหมายคือ หกหมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น เงินก้อนนี้ไม่ใช่เงินลงทุน ไม่ใช่เงินท่องเที่ยว มันคือเงินซื้อเวลา เวลาในการหางานใหม่ เวลาในการพัก เวลาในการตั้งหลัก และคนที่มีเวลามักตัดสินใจได้ดีกว่าคนที่ถูกบีบ
สอง. ลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลและหุ้นเติบโต Gen Z คือ Digital Native คุณคุ้นกับแอป คุ้นกับคริปโต คุ้นกับหุ้นต่างประเทศ แต่ความคุ้นเคยไม่ได้แปลว่าความเข้าใจ สิ่งที่ผมอยากให้โฟกัสคือ DCA Dollar Cost Averaging ไม่ต้องเก่งพอจะเดาตลาด แค่เก่งพอจะมีวินัย ทุกเดือนลงทุนจำนวนเท่าเดิม ในกองทุนดัชนี หรือหุ้นพื้นฐานดี
ข้อดีของ DCA คือ คุณตัดอารมณ์ออกจากการลงทุน ไม่ต้องกลัวตอนตลาดลง ไม่ต้องโลภตอนตลาดขึ้น คุณแค่เดินหน้า สำหรับสินทรัพย์ดิจิทัล หรือคริปโต จำกฎนี้ไว้ให้ขึ้นใจ High risk เท่ากับ High volatility ก่อน แล้วค่อย High return อย่าลงเพราะกระแส อย่าลงเพราะกลัวตกขบวน สัดส่วนควรเป็นส่วนเล็กของพอร์ต ที่ถ้าผันผวนแรงชีวิตคุณยังไม่พัง การลงทุนที่ดีไม่ใช่การรวยเร็วที่สุด แต่คือการอยู่รอดได้นานที่สุด สาม. การสร้างรายได้หลายทาง หรือ side hustle Gen Z ไม่ได้อยากพึ่งเงินเดือนทางเดียวอีกต่อไป และผมคิดว่านี่คือข้อดีของยุคนี้ คำถามคือ คุณมีทักษะอะไรที่เปลี่ยนเป็นเงินได้บ้าง ตัดต่อวิดีโอ ออกแบบกราฟิก เขียนคอนเทนต์ ทำเพลง ถ่ายภาพ รีวิวสินค้า
อินเทอร์เน็ตทำให้ตลาดไม่จำกัดอยู่แค่ในเมืองคุณ เริ่มเล็กๆ รับงานเล็กๆ สะสมผลงาน รายได้เสริม สามพัน ถึง ห้าพัน ต่อเดือนอาจดูเล็ก แต่เมื่อรวม สาม ปี มันคือเงินก้อนใหญ่ อีกแนวคิดหนึ่งคือ passive income รายได้ที่ไม่ต้องแลกเวลาด้วยตัวเองทุกครั้ง เช่น ขายไฟล์ดิจิทัล affiliate marketing คอร์สออนไลน์ ช่อง YouTube ตอนแรกมันไม่ passive หรอก คุณต้องลงแรงก่อน แต่ถ้าทำถูกทางมันจะเริ่มทำงานแทนคุณ และวันที่รายได้เสริมเท่ากับเงินเดือน คุณจะมีอำนาจต่อรองกับชีวิตมากขึ้นทันที
สี่. กับดักทางการเงินที่ต้องระวัง Gen Z โตมากับคำว่า buy now pay later ซื้อก่อนจ่ายทีหลัง มันดูเล็ก มันดูสะดวก แต่ถ้าใช้หลายแพลตฟอร์มพร้อมกัน คุณอาจกำลังสร้างหนี้โดยไม่รู้ตัว จำไว้อย่างหนึ่ง ถ้าคุณต้องผ่อนของฟุ่มเฟือย แปลว่าคุณยังไม่พร้อมซื้อ
อีกกับดักหนึ่งคือ lifestyle inflation เงินเดือนเพิ่ม แล้วชีวิตขยายทันที มือถือใหม่ รถใหม่ คอนโดใหม่ ปัญหาคือ รายได้โต สิบเปอร์เซ็นต์แต่ค่าใช้จ่ายโต สามสิบเปอร์เซ็นต์วิธีคิดที่ต่างออกไปคือ เมื่อรายได้เพิ่ม เพิ่มเงินลงทุนก่อน แล้วค่อยเพิ่มไลฟ์สไตล์ คนส่วนใหญ่ใช้เงินก่อนออม คนที่โตจริง ออมก่อนใช้
ผมอยากทิ้งท้ายด้วยประโยคนี้ อิสรภาพทางการเงินไม่ได้หมายถึงการมีเงินล้นฟ้า แต่มันคือการมีทางเลือก ทางเลือกที่จะลาออก ทางเลือกที่จะพัก ทางเลือกที่จะปฏิเสธงานที่ทำร้ายคุณ ทางเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบที่คุณเลือกเอง
เจน Z ไม่ได้ขี้เกียจ ไม่ได้ไม่อดทน คุณแค่ไม่อยากใช้ชีวิตแบบไม่มีทางเลือก และถ้าคุณเริ่มจัดการเงินวันนี้แม้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์อีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า คุณจะเป็นคนที่ไม่ต้องทนอยู่กับสิ่งที่ไม่ชอบ เพียงเพราะกลัวไม่มีเงิน ถ้าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ ฝากติดตามไว้ด้วย เพราะในโลกการเงิน คนที่เริ่มก่อนไม่ได้ได้เปรียบเพราะเก่งกว่า แต่ได้เปรียบเพราะเขาไม่รอ
เช้าวันใหม่ กับไฟที่ฝัน สร้างไว้ไลให้เป็นจริงได้ด้วยกัน ลงทุนใน digital asset Growth Stock ให้เงินเราเติบโต นี่คือ passion ของคนทำงาน วางแผนเพื่อวันข้างหน้าของเรา ให้ชีวิตมีอิสระที่ยั่งยืน